สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ สู่ห้องดูดวงผึ้งน้อยนะคะ ชาวราศีตุลทุกท่าน สวัสดีปีใหม่ค่ะ สวัสดีปีใหม่ล่วงหน้านะคะ ขอให้มีความสุขรวยๆเฮงๆกันทุกคนนะคะ ค่ะมาดูกันว่าในส่วนของเดือนมกรานะคะ ชาวราศีตุลนะคะ 2565 นี้จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ในเรื่องของ การเงินนะคะ การเงินเพิ่งมองว่าถ้าคุณทำงานเกี่ยวกับการผ่าตัด ตกแต่งดัดแปลงซ่อมแซมทุบทำลาย อันนี้โอเคเหมาะนะคะ รวมถึงงานสักงานที่ใช้เข็ม งานที่ใช้อะไรของแหลมคมอย่างนั้นได้ แต่ถ้าเกิดว่าไม่ได้ทำงานเกี่ยวกับพวกนี้ อันนี้มันเหมือนกับว่าคุณจะ อาจจะมีปัญหาเรื่องของการเงิน คือเหมือนกับว่าได้เงินไม่เยอะอย่างที่คิดนะคะ หรือน้อยกว่าเป้าหมายที่คิดก็ได้ค่ะ ดังนั้นคือวิธีการแก้เคล็ดนะคะ คุณไปทำในส่วนของทำบุญนะคะ ในเรื่องของ การช่วยเหลือคนอื่นที่เขาบาดเจ็บ มีปัญหาก็ได้ เช่นเกิดอุบัติเหตุอย่างนั้นนะคะ แล้วก็รวมถึง อะไรที่มันแตกหักเสียหายหน้าบ้านนะคะ ให้ไปซ่อมแซมให้ดีนะคะ หรือหน้าห้องอะค่ะ ถ้ามันมีการแตกหักเสียหายเป็นการช่วยเสริมดวงคุณได้นะคะ ในเรื่องของการงานนะคะ มองการงานจะมีโอกาสที่ว่าได้งานใหม่ๆ ได้ข้อเสนอใหม่ๆ ได้งานทำใหม่ๆเกิดขึ้นได้นะคะน่ะยังไงการงานก็ดีอะนะคะ เหมือนเราอาจจะได้โปรเจกต์อะไรใหม่ๆก็ได้ที่มีคนมาเสนอมาแนะนำ ยังไงก็คือได้เงินดีกว่านะคะ ค่ะในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยมันเหมือนว่ากระท่อนกระแท่นบ้างนะคะ แล้วก็ใช้ระยะเวลาค่ะ บางครั้งเนี่ย มันเหมือนว่าสิ่งที่เขาเสนอหรือสิ่งที่เราเสนอไปอ่ะ มันไม่ถึงเขาโดยตรง ไม่ถึงฝั่งตรงข้ามอะค่ะ ก็จะต้องรอในเรื่องของความรู้สึก ความอ่อนไหว แล้วก็ในเรื่องของระยะเวลาเข้ามาเกี่ยวข้องนะคะ คือถามว่าในอนาคตถึงไหม มีโอกาสถึง เพียงแต่ว่ามันจะ ตะขุกตะขักบ้างนะคะ จะไม่ค่อยได้ชัดเจนแล้วแบบว่าปั้งอะไรอย่างนั้นเลยอะค่ะ ใช่ ส่วนท่านที่ยังไม่มีก็ตามอะค่ะ มันเหมือนกับว่าเขาจะมาแล้วนะ แต่ว่ามันก็มีอะไรอุปสรรคขัดขวางบ้างที่จะใช้เวลาในเรื่องของว่าเขาจะเดินทางมาจีบ มาคุยอย่างนั้นนะคะ ค่ะ ในเรื่องของไพ่อยากบอกอะไร มองว่าชาวราศีตุลนะคะ จะ มีความสุขเนาะ ยังไงคือครอบครัวนะคะ ก็คือมีโอกาสที่จะมีความสุข มีความมั่นคง หรือในเรื่องของการงานนะคะ มองว่าจะดีขึ้นได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยการเงินนะคะ อาจจะมีปัญหาบ้างเล็กๆน้อยๆ ความรักอาจจะมีอุปสรรคบ้างในระหว่างทาง ระหว่างการคบนะคะ โดยอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางเข้ามาเกี่ยวข้องอย่างนั้นก็ได้ค่ะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยคุณมีงานใหม่ๆที่มีข้อเสนอใหม่ๆเข้ามาเนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะเป็นงานที่มั่นคง ทำให้ครอบครัวมีความสุขได้นะคะ ดังนั้นเนี่ยเรามองสิ่งที่ดีค่ะ ที่จะช่วยเสริมพลังเรานะคะ เดือนถัดไปก็ชีวิตก็น่าจะดีขึ้นนะคะ ค่ะ ยังไงก็ฝากติดตามเพจดูดวงผึ้งน้อยนะคะ แล้วก็ฝากติดตามคลิป YouTube รวมถึงกดถูกใจให้ผึ้งด้วยเนาะเป็นกำลังใจให้กันนะคะค่ะถ้ามีอะไรเพิ่มเติมใหม่ๆแล้วเดี๋ยวผึ้งจะมาทำคลิปอัพเพิ่มนะคะขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ